วันนี้พี่การจะมาทำอะไรครับ
น้ำ
วันนี้พี่การจะทำอะไร
แม่ชี้เฮียตับโซ่ไฟไปกันชี้เฮีย้ตับโซ่
ส มๆโอเคใส่พริกลงไปครับ
ใส่กับพูด
พริก1 เม็ดตำ
ตาม
ครับตำ พอแล้วต่อไปใส่น้ำปลา
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
ทำไป
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน น้ำปลาเปิดได้ไหม
ได้
ใส่พอครับพอ
มันไม่กินวุ้ยหมอ
ครับต่อไปน้ำตาล1ช้อนครับน้ำตาล1ช้อนน้ำตาล1ช้อนก่อน
นี่บอกน้ำตาล
น้ำตาล1ช้อนก่อน
อืมลุกลุก
ไอ้ผู้ได้
น้ำตาล1ช้อน
น้ำมันช้อน
ใส่เลยโอเคใส่เลยพอต่อไปใส่มะเขือเครือนั่นนะ
ปิดไปก่อน
มะเขือเทศนะมะเขือเขือนะมะเขือเทศนะ ใส่เลย ต่อไปบีบมะนาวบีบมะนาว
มะนาว
บีบมะนาวใส่
ใส่ปากกาอีก
แล้วมันจะเปรี้ยว
โอเค ใส่เส้นใส่เส้นมะละกอ
มะกอใส่ ใส่ให้หมดเลย
ใส่เลยใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมด
ใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้หมด
อืม
มันย่างบ่พอ
โอ้โห
ตามที่เนี่ยเอาสาบไปตาม
ตาม
จะตาม
โอเคเอาช้อนคนด้วยเอาช้อนคนด้วย โอเค โอเค
เย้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 